สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่น้อง FC ไปทำการเปลี่ยนยางของ Yamaha Mio คันนี้กันนะครับพี่น้อง FC นะ ซึ่งบางครั้งบางทีนะครับในขั้นตอนของการเปลี่ยนยางหลังจากเราเปลี่ยนยางแล้วผลปรากฏว่าไฟเครื่องโชว์นะครับรถเร่งไม่ไปรถวิ่งไม่ออกสามารถเกิดขึ้นได้นะครับกับรถนะปัจจุบันนี้นะครับแค่เราทำการเปลี่ยนยางแค่นั้นเองนะครับมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรช่วงท้ายคลิปมีแนะนำมีวิธีการแก้ไขมาบอกพี่น้อง FC นะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ตอนนี้เรามาทำการเปลี่ยนยางกันก่อนนะครับถ้ารถบดยางมานะครับถ้ารถบดยางมาจุบลมมันจะเอียงอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับถ้าหากว่าใครมาหลอกช่างว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้ก็คือรถบดยางมายางมันเลื่อนนั่นเองนะครับทุกท่านนะโดยหลักการทำงานของยางยางในจะเป็นตัวผลักดันให้ยางนอกติดกันกับกระทะล้อถ้าหากว่ายาง ลมยางอ่อนหรือว่ายางรั่วจะทำให้ ยางนอกมันเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะดึงยางในไปด้วยนะครับทีนี้มาถึงขั้นตอนของการงัดยางเราจะใช้เหล็กงัดยางด้านที่เป็นปลายงอนะครับสอดลงไปแบบนี้อันนี้แล้วแต่เทคนิคของอาจารย์ช่างแต่ละท่านนะก็จะห่างประมาณนิ้วมือหนึ่งนะครับต่อเหล็กงัดยางอันนึงนะครับวิธีการงัด เราก็จะงัดแบบนี้เลยนะครับทุกท่านนะ ก่อนที่เราจะทำการงัดก็อย่าลืมกดยางให้ตกขอบทั้งสองด้านนะครับเหยียบลงไปเลยก็ได้ขึ้นขยมเลยนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราทำการงัดยางออกไปแล้วนะครับเราก็จะงัดออกง่ายๆแบบนี้เลยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละ นะครับในเคสนี้ผมเชื่อว่า ยางในจุบลมขาดไปแล้วถ้าเอียงๆแบบนี้ส่วนมากจุบลมจะขาดนะครับทุกท่านนะถ้ารถบดยางมานะส่วนมากก็จะมาหลอกช่างนั่นแหละนะครับว่ารถไม่ได้บดยางรถไม่ได้บดยางนะครับแต่จริงๆแล้วเรารู้แล้วตั้งแต่จุบลมมันเอียงแล้วล่ะนะครับทีนี้เมื่อรถบดยางนะครับเรามาดูข้างในนะครับมันจะเป็นแบบนี้รถที่บดยางมานะอันนี้ไม่ต้องมาหลอกช่างเลยนะครับไม่ต้องไปหลอกช่างที่ไหนนะครับเขารู้กันนะครับเนี่ยถ้าจุบลมเอียงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าณจุดที่จุบลมมันเอียงนะครับจุดนี้ยางมันจะมากองรวมกันอยู่แบบนี้นะครับนี่แหละนะครับยางเลื่อนเขาเรียกว่ายางเลื่อนนะครับ ยางนอกกับยางในนะครับมันอยู่คนละส่วนกันยางในอยู่กับที่แต่ว่ายางนอกมันหมุนรอบตัววงล้อนะครับในขณะที่เราขับขี่ไปถ้าหากว่าลมยางเราอ่อนนะครับเป็นสาเหตุของจุบลมเอียงยางกัดยางในนะครับถ้าหากว่าจุบลมถ้าหากว่าลมยางเราอ่อนนะครับแต่ถ้ามันรั่วปั๊บนี่มันก็จะดึงยางมากองกันไว้ตรงจุบลมแบบนี้ถ้าหากว่าเรามาสอดยางเข้าบริเวณจุบลมนะครับงัดไม่ออกนะครับแบบนี้เพราะว่าสอดเหล็กงัดยางไม่ได้เราต้องบีบหาดูนะครับตำแหน่งที่ มันอ่อนตัวลงนะครับก็คือตำแหน่งนั้นมันจะไม่มียางมากองกันนะครับเราจะงัดได้ง่ายแต่ถ้าเราไปงัดตรงที่ยางมันมากองรวมกันนี่มันจะงัดยากนะครับนี่เห็นไหม อย่างที่ผมบอกไว้เลยนะครับก็คือ รถบดยางมานะครับจุบลมมันจะขาดนะครับเพราะว่ามันเกิดการดึงรั้งนั่นเองนะครับทุกท่านนะนี่เลยนะครับจุบลมขาดจ้านี่แหละนะครับเคสแบบนี้ก็ต้องทำการเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าอาจารย์ช่างเก่งๆนะครับสามารถปะจุบลมได้นะครับทีนี้เราก็จะงัดยางนอกออกมางัดออกมาทำไมนะครับเราก็มาลูบหาเศษเหล็กเศษตะปูเศษหนามนี่แหละการลูบหาก็ต้องระวังด้วยนะครับเดี๋ยวมันบาดมือส่องดูด้วยนะครับดูผิวหน้ายางด้วยนะครับว่าเหยียบเศษอะไรติดคาไหมนะครับทุกท่านนะเมื่อเราเช็คแล้วชัวร์แล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็น ขั้นตอนของการเช็คยาง ลองซี่ลวดนะครับนี่เราก็จะเช็คยางลองซี่ลวดยางขาดไหมนะครับวงล้อเป็นสนิมไหมถ้าหากว่าวงล้อของเราเป็นสนิมนะครับวงล้อเป็นสนิมนะ ใส่ยางเข้าไปยางมีโอกาสรั่วเพราะว่าสนิมที่วงล้อมันจะแทงในกรณีแบบนั้นเอาผ้าเทปพันสายไฟพันไปเลยนะครับทุกท่านนะวิธีการใส่ยางในก็เอาแหวนลงไปก่อนนะครับใส่แหวนลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ขันน็อตลงไป นะครับขันน็อตลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ประแจเบอร์12ขันให้แน่นนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับ ใครจะขันแน่นไม่แน่นก็แล้วแต่สูตรของอาจารย์ช่างแต่ละท่านนะทีนี้สูตรวิธีการใส่ของผมนะครับสูตรวิธีการใส่ของผมนะผมจะใส่เข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับทุกท่านนะเอายางในไปใส่กับวงล้อแล้วก็ขันไว้3เกลียวนะครับประมาณนี้ 3-4 เกลียวประมาณนี้ นะครับผมจะขันไว้ประมาณนี้เลยนะ เมื่อผมขันไว้ประมาณนี้แล้วนะครับต่อไปลำดับต่อไปนะครับผมก็จะใส่ยางนอกเข้าไปนะครับวิธีการใส่ยางนอกก็ดูหัวสอนก่อนนะครับหัวสอนชี้ไปทางด้านหน้านะครับแล้วก็ผมก็จะใส่ตรงบริเวณจุบลมเข้าไปก่อนเลยนะครับนี่แบบนี้ตามคลิปเลยนะครับตามคลิปเลยวิธีการใส่ของผมเทคนิคของผมนะส่วนเทคนิคของอาจารย์ช่างท่านอื่นอาจจะไม่เหมือนผมนะอันนี้ก็สูตรใครสูตรมันนะครับทุกท่านอันนี้สูตรของผมเองนะครับผมไม่เติมลมด้วยนะครับผมไม่เติมลมนะครับผมมีวิธีการใส่ยางของผมใส่แล้วยางไม่พับยางไม่กองนะครับทุกท่านนะ ดูดีๆนะครับให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับเมื่อผมใส่ยางเข้าไปนะ แถวแถวจุบลมใส่เข้าไปแบบนี้จุบลมมันอยู่ข้างในยางไปแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะเริ่มทำการงัดนะ ช่วงนี้ ไม่อยากจะไปกดยางเยอะนะครับจริงๆแล้วยางขอบ14แค่นี้นะครับถ้าเป็นยางเดิมแบบนี้เอามือกดเข้ามันก็กดได้อยู่นะครับยางมันอ่อนอยู่นะครับยาง IRC ติดรถมาอ่อนนะงัดง่ายนะครับ ทีนี้นะครับเราก็งัดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับเอาด้านแบนงัดนะแบบนี้นะครับตามนั้นเลยเมื่องัดด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยลิ้นพันกันพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อทีนี้เราก็จะจัดยางนะครับจัดวิธีการจัดยางมันก็ไม่ยากหรอกนะครับเอาด้านก้นยางเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยๆดันไล่เข้าไปเรื่อยๆนะครับดันตูดยางเข้าไปก่อนเลยนะครับแล้วก็พยายามดันให้มันตกจากขอบวงล้อ นะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นแล้วก็ทำการกดจุ๊บลมนะครับถ้ากดจุ๊บลมลงได้ก็แสดงว่ายางในนะครับมันอยู่ภายใน ตรงกลางของยางนอกนะครับแต่ถ้ามันกดไม่ลงแสดงว่าขอบของยางนอกไปนั่งบนยางในนะครับเราสังเกตได้ง่ายๆทีนี้เราก็ใส่บริเวณจุ๊บลมเข้าไปก่อนเลยนะครับทุกท่านนะ เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วเราก็จะไล่งัดเลยนะครับทุกท่านนะ วิธีการงัดยางนะครับเราก็จะงัดฝั่งตรงข้าม นะครับของจุ๊บลมทั้งตอนเอาออกแล้วก็ตอนเอาเข้านะครับมันจะได้ง่ายนะครับทุกท่านนะตามนี้เลยนะครับสูตรการงัดก็ไม่ต้องไปห่างกันเยอะนะครับงัดใกล้ๆกันประมาณ1นิ้วมือนั่นแหละนะครับก็งัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง FC ใช้ด้านแบนงัดนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราประกอบเข้าไปเราก็กดจุ๊บลมอีกรอบนึงนะครับเอาความชัวร์ก่อนที่เราจะทำการเติมลมนะครับเมื่อเราทำการเติมลมก็นะครับ ยางเส้นนี้เขาระบุมา35ปอนด์เราก็เติม35ปอนด์นะครับทีนี้นะครับเรามาดูกันตรงนี้นะครับปัญหาที่เราถอดเปลี่ยนยางแล้วทำให้ไฟเครื่องโชว์รถวิ่งไม่ออกก็คือในรถหลายๆรุ่นจะมีเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับความเร็วของรถนะครับถ้าเป็นยามาฮ่านี่ก็จะมีเฟืองไม้กระปุกไม้นะครับเห็นไหมเนี่ยเฟืองไม้นะครับเฟืองขับกระปุกไม้มันโผล่เลยยางออกมานะครับมันโผล่เลยยางออกมาเห็นไหมถ้าเรา มองจากมุมด้านข้างถ้าหากว่าเราวางผิดด้านปั๊บนะครับไอเดือยตรงนี้หัก งานเข้าเลยนะครับพี่น้องนะงานเข้าเลยเข็มไม้ไม่ขึ้นรถวิ่งไม่ออกไฟโชว์เลยแล้วก็เวลาประกอบนี่เห็นไหมเฟืองกระปุกไม้มันจะมีซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเฟือง2ตัวนี้หักนะครับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะครับ ไฟโชว์แน่นอนนะครับดังนั้นเวลาที่เราประกอบกระปุกไม้นะครับให้ระวังไอเดือยที่ดุมล้อนะครับอย่าให้ตรงกันกับเฟืองที่กระปุกไม้นะครับไม่งั้นขันบีบทับมันจะหักนะครับพี่น้อง FC อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าหากว่ารถคันไหนนะครับมีจานเป็นคล้ายๆกับจานดิสเบรกเล็กๆนะครับมีรูเยอะๆถ้าหากว่าจานตรงนั้นบิดเบี้ยวเสียรูปนะครับไฟโชว์วิ่งไม่ออก ABS ไม่ทำงานนะครับทุกท่านนะอันนี้ฝากไว้ด้วยเพราะว่ารถณปัจจุบันนี้ใช้เซ็นเซอร์นะครับตรวจจับความเร็วในการสั่งเบรกของ ABS แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็วนะครับในการสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะตรวจสอบอย่างนี้ลักษณะการทำงานก็คือ ถ้ารอบเครื่องสูงแล้วรถไม่เคลื่อนที่เขาจะมองว่าคุณบิดคันเร่งเล่น ระบบจะสั่งบล็อกน้ำมันเปลี่ยนโหมดทันทีเพื่อ save พลังงานและก็เพื่อลด ค่า O2 นะครับเพื่อลดมลพิษนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเฟืองไมล์หักไมล์ไม่ขึ้นถ้าเป็นยามาฮ่ามันจะโชว์โค้ด42แบบนี้นะครับ ถ้าใครดูทันก็อันนี้ไปเลยนะครับผมขอข้ามไปเลยนะนี่นะครับวิธีการแก้ไขโค้ดลบโค้ดนะครับของโค้ด42ในค่ายยามาฮ่า นะครับผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้ว2คลิปนะครับพี่น้อง FC นะก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับจะแก้ไขอย่างไรแก้ไขด้วยตนเองง่ายๆเลยนะครับถ้าหากว่าใครเบิ้ลเครื่องแล้วไฟโชว์ขึ้นมานะครับคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดีครับ